นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of No สวัสดีครับ พบกับ Car of No กันอีกครั้ง วันนี้จะมีเรื่องราวอะไรมานำเสนอ ตามมาดูกันเลยครับ Porsche 550 Spyder ฟื้นคืนตำนาน พร้อมปัดฝุ่นเฟี้ยว ด้วยขุมพลังโรตารี่ ประวัติศาสตร์ต้องจารึก กับวงการรถยนต์ด้วยรูปแบบการเปิดประทุนขนาดย่อมเยา กับเครื่องยนต์พลังแรงสูงปลุกกระแสรถยนต์สปอร์ตขนาดย่อมเยาให้สามารถกลับมามีชีวิตอีกครั้ง โลดแล่นอยู่บนถนนอย่างอิสระ ตามใจปรารถนาด้วยดีไซน์ต่างๆ ที่มีความเป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร วัสดุตัวถังทำมาจากไฟเบอร์ทั้งคัน ให้ความเบาเมื่อขับไปบนถนน อาจจะให้ความรู้สึกว่ารถกำลังลอยอยู่เหนือพื้นถนน ส่วนไฟหน้ามีตะแกรงครอบเป็นของแต่งจากตัวรถเมื่อสมัยยังเยาว์วัย มีประโยชน์เพื่อกันเศษหินเข้ากระจกโคมไฟ ส่วนฝากระโปรงหน้านั้น เพิ่มเข็มกลัดรัดเหนี่ยวเข้ามา เพื่อในตอนที่รถวิ่งด้วยความเร็ว ฝากระโปรงจะได้ไม่เปิดกลางทาง ส่วนกระจกบังลมหน้าทำมาจากโพลีคาร์บอเนตใหม่ทั้งหมด ส่งผลให้รถยนต์คันนี้มีความเบากว่าเดิม ทั้งที่เป็นอลูมิเนียมกับกระจกแก้ว ภายในตัวรถแสดงให้เห็นถึงความเป็นสปอร์ตมากที่สุด เพราะเบาะคนขับที่จงใจเลือกฝั่งซ้าย จะทำให้ความสมดุลกับตำแหน่งเครื่องยนต์ได้ดีกว่า ซึ่งเบาะนั่งนั้นเขาก็เลือกใช้เป็นของเคอร์คีมันคืออลูมิเนียมแท้ คาดด้วย belt ของโปอาร์มอร์เอาใจคนรักสปอร์ตอย่างเต็มประสิทธิภาพ คอนโซลทำมาจากไฟเบอร์ที่มีการวัดรอบของออโต้มอเตอร์ซึ่งมีมากถึง 12,000 รอบต่อนาทีเลยทีเดียว ในส่วนของพวงมาลัยเป็นของมูล รูปแบบวงเล็กขอบใหญ่ แต่สัมผัสแล้วกระชับมือ และพิเศษที่สุด สับเกียร์ด้วยเรือนเกียร์ และด้ามจับจาก EMPI ที่ใช้เป็นหัวเกียร์ จะให้ความรู้สึกที่คล่องมือ เท่านั้นไม่พอครับ ยังมีเกจวัดออโต้มอเตอร์ที่บอกถึงอุณหภูมิน้ำมันเครื่อง น้ำหล่อเย็น แรงดันน้ำมันเครื่อง และกระแสไฟที่ไหลเวียนอยู่ภายในรถยนต์ ล้อมรอบคนขับด้วย roll bar 4 จุด ปิดท้ายด้วยถัง safety มาไว้ข้างคนขับ ก็จะทำให้เกิดความสมดุลที่ดีขึ้นไปอีกแบบเลยครับ และวันนี้ Car of No ก็ขอตัวลาไปก่อน ครั้งหน้าจะมีเรื่องราวอะไรมานำเสนอ โปรดติดตามด้วยนะครับ